เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูท่าว่าสำนักตำหนักเยือกเย็น พวกเขาคงจะโกรธมากเป็นแน่ ถึงแม้ว่าต่อให้พวกเขานั้นจะไม่ฆ่าข้าก็ตาม แต่อย่างไรซะก็คงต้องทำให้ข้าอับอายขายหน้า แต่ก็ช่างเถอะไม่ใช่ปัญหาสักเท่าไหร่ แต่มันทำให้ข้าเป็นจุดสนใจในผู้คนหมู่มากนะสิ เฮ้ย มันเริ่มชักจะยุ่งยากเข้าให้แล้วสิ ก็ได้แต่ต้องภาวนาให้เจ้าแปดนั่นจำข้าไม่ได้ก็แล้วกัน เออเรียนผู้อาวุโสข้าน้อยเสี่ยวเจี้ยนมาจากสำนักร้อยกระบี่นี่คือจดหมายเชื้อเชิญของข้านะขอรับ อ๋อ ที่แท้ก็นายน้อยเสี่ยวนั่นเองเชิญเชิญเชิญขอรับอ้าวเด็กๆพานายน้อยเสี่ยวไปยังที่นั่งของเขาซะ <laughs> อย่างที่ข้าคิดดูท่าว่าสำนักตำหนักเยือกเย็นนั้นจะมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับพระราชวังเป๋ยหมิงอย่างแน่นอน แม้แต่ประตูทางเข้าของสำนักก็เหมือนกันกับราวกับว่าถอดแบบมาจากพระราชวังเป๋ยหมิงแต่น่าเสียดาย ที่ประตูแห่งนี้ยังขาดความน่าเกรงขาม และมีขนาดที่น้อยกว่าประตูของพระราชวังเป๋ยหมิงเป็นอย่างมาก เออท่านปรมาจารย์ข้ามีนามว่าชิงหยางหมิงมาจากตระกูลชิงหยางแห่งอาณาจักรเพิงพบค่ำเออฮะเมื่อกี้เจ้าหมอนั่น ตระกูลชิงหยางอย่างนั้นเหรอ อ๋ออ๋อที่แท้คุณชายท่านนี้ก็มาจากตระกูลชิงหยางนั่นเองอ้าวนี่เด็กๆรีบพาคุณชายชิงหยางหมิงไปยังที่นั่งของเขาซะ <laughs> ชายผู้นี้ชิงหยางหมิงอย่างนั้นเหรอ ระดับการบ่มเพาะจอมยุทธขั้นที่สี่ระดับสองดาวและดูจากพลังลมปราณที่แผ่ซ่านออกมาคงจะทะลวงขั้นไปยังระดับดาวไม่ช้าก็เร็ว เออเออน้องชายท่านนี้ไม่ทราบว่าท่านมาจากสำนักใดอย่างนั้นเหรอชายหนุ่มผู้นี้เป็นเพียงแค่จอมยุทธขั้นที่สองเท่านั้นดูท่าว่าเขาคงจะมาจากสำนักที่มีชื่อเสียงอย่างแน่นอนข้าจะปฏิบัติกับเขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ อ๋อพอดีว่าข้าน่ะมาจากสำนักชิงหยุนนี่จดหมายเชิญของข้า <laughs> โอ้ ว่าแล้วที่แท้คุณชายก็มาจากสำนักชิงหยุนนี่เองเออฮะเดี๋ยวก่อนนะสำนักชิงหยุนอย่างนั้นเหรอขอขอข้าดูใหม่อีกรอบสิ เออฮะ จากสำนักชิงหยุนจริงๆด้วยบ้าบ้านะ ฮะใช่แล้วข้าก็บอกแล้วไงว่าข้าน่ะมาจากสำนักชิงหยุน เออฮะข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหมเนี่ยจากสำนักชิงหยุนไม่ผิดหรอกข้าก็ได้ยินเช่นกันสำนักชิงหยุน นี่มันนี่มันเรื่องบ้าเลยกันเนี่ย เอ๊ะดูนั่นสิชายคนนั้นมาจากสำนักชิงหยุนนะนี่ล้อกันเล่นหรือเปล่าเนี่ยจอมยุทธขั้นที่สองเนี่ยนะ นั่นนะสิแต่ว่าเจ้านะอย่าพูดเสียงดังไปดูหน้าผู้อาวุโสคนนั้นซะก่อนสิ เป็นที่ทราบกันดีว่าสำนักตำหนักเยือกเย็นนั้นการที่เชื้อเชิญเหล่าสำนักต่างๆเพื่อมาเข้าร่วมในพิธีงานเลี้ยงเฉลิมฉลองในครั้งนี้ก็เพื่อจะประกาศศักดาว่าตนเองนั้นได้มีจอมยุทธขั้นที่หกเพิ่มขึ้นมาอีกคนแล้วแต่ดูสิ่งที่สำนักชิงหยุนทำสิส่งจอมยุทธขั้นที่สองมาเย้ยหยันอย่างนั้นเหรอแบบนี้สิค่อยเรียกว่าการประกาศศักดาที่แท้จริง <laughs> นั่นสินะข้าก็คิดว่าสำนักชิงหยุนนี่ยอดเยี่ยมสิจริงการทำเช่นนี้เท่ากับว่าเป็นการตบหน้าสำนักตำหนักเยือกเย็นเลยชัดๆนะไอ้พวกเวรเอ้ยคิดจะนินทาก็นินทาให้มันเบาๆหน่อยสิโว้ย อ่ะฮะเอาไงต่อไหมเฮ้ยพอได้แล้วมั้งแค่นี้ก็บทเยอะอยู่แล้วอ่า งั้นแค่นี้ก็ได้มีเหล่าจอมยุทธนั้นบอกไว้ว่าเล็กๆน้อยๆไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาแต่ดอกบ้างก็ดีนะพี่ เฮ้ยขึ้นขึ้นเลยมีผู้คนจากสำนักต่างๆมาเข้าร่วมในงานเลี้ยงในครั้งนี้อีกทั้งขุนนางที่มีตำแหน่งในอาณาจักรเพิงพบค่ำก็มาด้วยเช่นกันถ้าตัวข้านั้นไม่สามารถจัดการกับปัญหานี้ได้อย่างดีแล้วก็สำนักตำหนักเยือกเย็นต้องได้รับความอับอายอย่างแน่นอน ข้าอยากจะตบไอ้เด็กเวรนี่ให้ตายคามือซะจริง แต่ว่าด้วยงานมงคลในครั้งนี้มันจะไม่เหมาะกับนายน้อย <laughs> ใจเย็นก่อนข้าข้าไม่รู้เรื่องจริงๆ ดูดูมันทำหน้าสิไม่ได้ไม่ได้ข้าจะปล่อยให้เป็นไปตามแผนสำนักชิงหยุนไม่ได้เออ นี่น้องชายข้าขอถามหน่อยได้หรือไม่กันว่าเจ้านั้นนำของกำนันประเภทใดมาให้กับพวกเรากัน เออฮะ ของกำนันอย่างนั้นเหรอจริงสิงานเลี้ยงเฉลิมฉลองแบบนี้ต้องมีของขวัญหรือไม่ก็ของกำนันแบบนั้นด้วยสินะ นี่คือว่าเจ้านะนำของกำนันมาด้วยใช่หรือไม่กัน เออเออคือว่า อะไรมันจะซวยขนาดนั้นถ้าไม่ใช่เพราะก่อนหน้านี้เสี่ยวชิงหวางได้ทำลายแหวนเก็บของของข้าไปป่านนี้ข้าคงจะมีสิ่งของล้ำค่ามามอบให้กับพวกเขาแล้วเอาไงล่ะสิ่งที่เหลืออยู่ในแหวนวงใหม่นี่ก็มีเพียงแค่เตาหลอมห้าธาตุกับดาบเขี้ยวพยัคฆ์เท่านั้นเตาหลอมข้าก็หวงแหนดาบนั่นข้าก็รัก มันคงไม่มีทางเลือกอย่างอื่นแล้วสินะ เออท่านผู้อาวุโสเอาไว้พวกเรานั้นจะตอบแทนท่านครั้งหน้าครั้งหน้าก็แล้วกันจัดคืนให้ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย <laughs> ครั้งหน้าครั้งหน้าบ้าบออะไรของเจ้าวะ